สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า คนโคราชพานัว มากินข้าวเที่ยงกับตำส้มอีกแล้วเด้อจ้า ไปงานไทยมา ไปได้พวกผัก เขาขาย คือร้านที่ฉันไปเป็นร้านนะ ที่ฉันซื้อประจำเป็นของเวียดนาม อันนี้จะเป็นของคนไทยแท้จ้ะ น้องเขาจัดงาน มีไปได้แคบหมูมาสามแพ็ค ไปได้ต้นไอ้เนี่ย ผักเต็มเลย แต่เขาขายราคามันจะแตกต่างนิดนึง เพราะว่าของร้านเอเชียที่ฉันซื้อประจำเนี่ยคือเขาเป็นเจ้าใหญ่เนาะ เขาสั่งมาเยอะ มองเห็นไหม เดี๋ยวขยับนิดนึง โอเค เห็นเนาะ มา กินละทีนี้ ที่ออกไปข้างนอกเพราะพรุ่งนี้จะไปอิตาลีจ้ะ สามีหยุดอีกแล้ว คือกับสวิตเนี่ย วันหยุดเขาเยอะ เขาทำงานแบบไม่คือบ้านเองเนาะ แต่ทำก็คือทำจริงๆอะ อร่อยมาก ที่เนี่ย ก็เลย สามีก็เลยจะไป ตอนแรกเขาชวนไปฝรั่งเศส ฉันขี้คร้านไป มันไกล ฉันอยู่ไกลอิตาลี ฝรั่งเศสขับรถไปหลายชั่วโมง ฝรั่งเศสมีสองด้าน ฉันเข้าไปด้านนี้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าด้านเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเหมือนด้านที่ไปฝั่งนู้น ก็เลยบอกสามีว่าไปอิตาลีไหม จะบอก อิตาลี อิตาลี ผักฉันหลายหลาย จักฉันจะกินผักอะไรดีแกเอ้ย ได้มะเขือเหลืองมา โอ้ย อย่างแซ่บ กรอบกรอบแกเอ้ย หอมพริกกะเหรี่ยง ได้พริกกะเหรี่ยงมาถุงหนึ่ง สามีบอกจะกินมันสวยมากว่ะ <laughs> มันกินยังไงซื้อมากินว่ะ ก็ลองชิมมากินอ่ะ สามีฉันอะ คุณหนูด้วยจ้ะ คุณดีมากเลยว่ะ ชิมทุกอย่าง อันไม่กินได้ก็กิน อันไหนกินไม่ได้เขาก็จะบอก ใส่ปลาแซลมอน ใส่หอยดองนะจ๊ะ แรงงานไทยอ่ะ มันเหมือนอยู่ไทยเลย มีลำไทยแต่ละภาค แกเชื่อไหมว่าของมีทุกอย่าง คนไทยอยู่ตรงไหนก็ไม่อดตายเพราะขยัน ผักที่ได้มาเนี่ย บางเจ้าปลูกเองหมดเลย น้องคนหนึ่งอยู่ติดแถวบ้านฉันเนี่ยจ้ะ อยู่เมืองถัดไปนี่อีกนิดเดียวเนี่ย ปลูกจนรวยอ่ะ ปลูกมะเขือลาย ต้นหอมผักชี ในพื้นที่ปลูก ขายดีมาก แบบน่ารัก ว่าคนไทยเกือบครึ่ง คนเยอะอะที่ทำงาน คนที่จะมาปลูกผักอะไรเนี่ย ไม่น้อย ของฉันจอง 3 ปีอะ ยังไม่ได้เลย ใบโหระพาจ้ะ อันนี้เรื่องจริงเด้อ ฉันมาตั้งแต่ปีแรก ฉันเห็นน้องเขาลง ฉันก็ไปจอง จนป่านนี้ยังไม่ได้เลยอะ จนน้องเขาจิกลับ เขาไปทำคาเฟ่แล้วจ้ะ มาอยู่ไทยได้อยู่นี่ได้ กำลังทำคาเฟ่อยู่ มันต้องเลิกไว้ เคลียร์ของได้ ล้างก็แพ็คใส่ถุงไว้ น้ำเฮลซ์บลูบอยสีเขียว ฉันชอบสีเขียวมันหอม มะเขือ มะเขือพวง มีหลายมะเขือเลย อะไรเนี่ย อ๋อ ต้นไม้ รดผัก รดผักหลังบ้าน แล้วก็รดต้นไม้มาเช้า ถึงสิ้นเดือน ไม่มีฝนตก ร้อนแบบสุดๆอะ ไปได้มาอีกแพ็คนึง ป้าตอก็ได้เพิ่มมาแพ็คนึง พอแวะซื้อของมาทำออเดอร์ส่งเมื่อวาน ผักเจ้าของ หลังบ้าน กินผักดีดีแกฉัน ชอบกินมากเลยผักอะ หอยดองตัวน้อยหน่อยไม่เหมือนที่เจ้าฉันซื้อมา เราแค่มา ให้ได้กลิ่น มะเขือเหลือง โอ้ย ชอบมะเขือขืน มันกินมะเขือขืนเก่งๆ กรอบ อยู่งานไม่ได้ไปเสิร์ฟไมโครโฟนเลยจ้ะ กำลังจะ ทำ แบรนด์น้ำปลาร้าเจ้าของดาจ้ะ เปิดร้านอาหารก็เนี่ย น้องเขาถามพี่ไม่เปิดหรอฉันบอกว่า ฉันรอคิวอยู่ แบบ เป็นไงฉันเปิดเป็นบริษัทจ้ะ ร้านอาหารเนาะเปิดเป็นบริษัทเลย ไม่ได้เสียด้วยจ้ะ กินได้ ซึ่งเปิดเป็นบริษัทในนามฉัน ชื่อฉันหมดเลย แล้วก็ ทำอยู่กับบ้านดา ก็จะให้ลูกกับลูกเขย เป็นคนจัดส่งมาทางนี้จ้ะ ใครอยากได้ก็ติดต่อมา เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยมาแล้วละจิ จะมาลงให้ดู เป็นขนมจีนแห่งดา ฉันน่ะ ใหญ่มากกับขนมจีนนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ขายขนมจีนแต่น้อย ตื่นตำครกกระเดื่องให้แม่ตั้งแต่ตี 3 นี่จะแยกไป ดองดา กินไม่หมดคนเดียวเสียดาย จะให้ดู ไหนอากาศ ปกติมันจะขึ้นตรงเนี้ยจ้ะ ร้อนมาก มันอยู่ในเครื่องสวิตช์จ้ะ อันนี้เครื่องไทย เบอร์ไทย ฉันจะบอกว่า หมูติดมันของประเทศสวิตอะ ถ้าเองทำเนื้อหมูเขาอะ น้ำมันหมูเขามันจะแตกต่างกันเอง ล้างออกยากยาก เพราะว่าเขาเลี้ยง เขาฟาร์ม เขาไม่ได้คือเองอากาศเนาะ เข้าใจอยู่ ทีนี้สัตว์ทุกตัวของเขาจะต้องเหมือนพวกฉันกินชีสเนี่ย ชีสก็มาจากวัวเขาอะ วัวเขาอยู่บนภูเขาอะ ถึงเวลาก็จะมีคนจ้าง เทศกาลเอาวัวลง หิมะมันจะตก ฉันเคยไปงานคนหลายมาก แล้วก็วัวแม่พันธุ์บางตัว ต้องใส่ผ้าคลุมให้มัน มันชอบกินหิมะ รสชาติของชีสออกมาก็จะคนละอย่าง ชื่นใจอะ อากาศร้อนชื่นใจมาก คือเนี่ย มันหมูอะ ปกติฉันเป็นคนทำหมูกรอบอร่อยมาก มันขายอยู่ไทยอะ ฉันทำมาสามสี่รอบอะ ผิดสูตรฉันตลอด <laughs> ต้มกันแล้ว เสียบกันแล้ว ทำสารพัดน้อยมาก ก็เรียนรู้จ้ะ หาประสบการณ์ไป เพราะว่าอาหารเขาทุกอย่างอะ ฉันก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเองทำกับข้าว ก็ต้องเอาสูตรเจ้าของอะขึ้นมาให้ได้ อะไรก็แล้วแต่ เรามีสูตรของตัวเองอยู่แล้วนะ ติดตัวมา ถูกไหม เมื่อก่อนอะ สั่นไปหมดเลย ทำไม่ทัน สามีก็บ่น เพราะว่าทำมา 3-4 วันยังไม่เสร็จ มันกล้าไม่ถูกไง เดี๋ยวนี้เหรอ สบายมาก ทุกอย่างมันต้องมีประสบการณ์ผ่านมา เนาะ อิ่ม อิ่มผัก เสียดายเม็ดกระถินแก มีกระถินทั้งนั้นเลยอะ เก็บก็ไม่ได้ดา ว่าเดี๋ยวไปอิตาลี ไปพรุ่งนี้ 9 โมงเช้า เดี๋ยวค่อยไปเล่นตอนค่ำ ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำมันเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็เลย พาก็ไปเที่ยวแล้วก็ส่งของ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แล้วก็อันไหนที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ เวลากินเวลาอะไรเนาะ มันก็เป็นตามนิสัยของคนน่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้ะ